ในรอบน็อกเอาท์รอบแรกครับระหว่างทางด้านของทีมนิรุปเตะกับทางด้านของวังใหญ่ตอนนี้ อ่า เกมเริ่มครับ อ่าเดี๋ยวอยู่ก่อนครับพอดีว่าสีเสื้อผู้รักษาประตูนะครับต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าพอดีไปคล้ายกับทางด้านของทีมนิรุปเตะครับวังใหญ่วังใหญ่ครับมารับเยี่ยมครับหรือเปลี่ยนเสื้อก็ได้ครับ ครับดูว่าทางด้านของนิรุปเตะกับทางด้านของวังใหญ่ใครที่จะได้ไปต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายครับ เป็นบอลทางด้านของนิรุปเตะครับขึ้นหลังไปก่อนครับแล้วจะมาดีครับแต่ออกมาทางขวาครับดูดีออกมาทางขวาสวยครับขนาดเส้นมาครับมาที่ทางด้านของอิทธิพัฒน์ที่ทางด้านของเบียร์ เบียร์ขึ้นบอลไว้ครับเบียร์ไปได้หรือเปล่าเบียร์โดนบีบแล้วตัวเองออกมาตรงกลางครับขอที่ทางด้านของวังใหญ่ครับทันหรือเปล่าครับทันด้วยแล้วมาตัวนี้ครับออกมาที่ด้านฝั่งซ้าย ออกข้างครับ แล้วก็เริ่มกันใหม่ครับ เริ่มใหม่ครับเอาละครับตัวนี้ขึ้นบอลไว้ครับแต่ออกข้างครับ ไปบอลกันทางด้านของนิรุปเตะครับหรือทางด้านของประกิตไม้ประกิตขึ้นบอลไว้ครับแล้วแต่ออกทางขวาอืมโดนจับไปได้แล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับโล่งๆแล้วครับโอ้ ออกหลังไปก็ไปไปน้องครับ เดี๋ยวพอจบครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศว่าทีมใดเจอทีมใดนะครับบอกเลยว่ารอบต่อไปไม่มีการจับฉลากนะครับเป็นการประกบไขว้เลยนะครับว่าใครเจอใครนะครับสุดมันแน่ๆครับ ในรอบแปดทีมไม่มีการจับฉลากนะครับเราใช้ประกบไขว้หมดเลยนะครับ บอลของวังใหญ่ครับวางยาวมาลูกนี้ประตูมารับได้ครับไปได้ของผู้รักษาประตูเนี่ยที่พงศ์ ที่พงศ์ว่างยาวโดนจับได้ครับบังไว้แล้วจับได้ครับเบียร์เบียร์ออกข้างครับ บอลวังใหญ่ครับ ออกมาตรงกลาง สวยครับอืม แล้วเอ้าโดนจับได้มานี่ เปิดมาติดอ่าคิกใหม่ครับผมบอกเลยว่าเดายากมากครับเปิดมาประตูปัดไม่ได้บอลจะได้ของวังใหญ่ครับเอ้าพลาดไปที่แถวสองเก็บได้ยิงเลยครับปัดไปก่อนแล้วยังไงโอ้มาลูกนี้ออกหลังไปครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับตั้งแต่รอบแปดจนถึงรอบชิงเลยนะครับจนถึงรอบชิงเลยนะครับ เปิดมาตรงนี้เอาบอลลงได้ครับจะใส่ขวา นี่ก็ เป็นลูกออกมาใหม่อ่าแล้วก็ใหม่ครับ ดูเดือดแต่คู่แรกเลยครับผมบอกแค่นี้เลยครับบอลที่ระวังใหญ่ครับแล้วบังไว้ก่อนครับวันนี้ขึ้นหลังมาก่อนครับตั้งตัวใหม่ครับแล้วเตะออกมาทางฝั่งซ้ายครับวันนี้ออกข้ามไปครับ แล้วก็มาเล่นกันใหม่ครับ แล้วเล่นนะครับบอลที่เจ้าของนีนุ่มเตะครับมาที่เจ้าของเอครับเป็นของเจ้าเติ้งครับเอของพี่เดชมาที่เจ้าของมาปกิจครับอ้าวแหมเลยแล้วเล่นเร็วเลยเลยป่ะ แล้วตัวนี้ไหลมาทางฝั่งซ้ายหมุนไปก่อนครับแต่ออกมาตัวนี้แล้วยังไงไปได้หรือเปล่าครับแล้วเอ้าหลุดมาตัวนี้ยังไงซ้ำเลยครับมาก็ ติดดาของหาครับมาเลยก็ใหม่ครับบังไว้ครับแล้วตัวนี้ขึ้นบอลไว้ก่อนครับแตะกลับมาก็บอลดาของทีมวังใหญ่ครับจานโยงแล้วอ้าวพลาดบอลดาของนีรุปเตะครับหลุดมายิงเลยครับนี่ก็ อ่าผมจะตัดกลับมาทางขวาเดี๋ยวถึงไว้ครับขณะซิมมาตัวนี้ยังถึงไว้ก่อนอ้าวลูกนี้สะดุดหมดเลยครับแล้วบอลมาแล้วครับ แล้วก็ใหม่ครับวันนี้ ขณะนี้เวลาผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับของครึ่งแรกครับตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับในคู่นี้แล้วจัดกลับมาใส่ขวาแล้วก็บังไว้แล้วไปได้หรือเปล่าครับแล้วนี่ขึ้นหลังก็ยับก็ตะก็ใหม่ครับลูกนี้ครับเป็นปกติของวังใหญ่หักมาไม่ผ่านตัวไหนไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ประตูเราไม่ได้ครับ เราได้ขึ้นเกมขึ้นมาครับจังหวะนี้ดูว่าทำยังไงครับแล้วแตะมาไม่ผ่านจานโยอ่าลูกนี้ก็เป็นบอลคาตาด้าของทีมหนีลูกมาเตะครับโดยตาด้าของหมายเจ็ดครับตาด้าของเจ้าไม้ประกิตครับเอ ไม้ประกิตเปิดออกประตูกลางครับจับแล้วก็ยังไงแล้วก็คืนไว้แล้วก็ยังไงครับบังไว้แล้วก็ยังไงเปลี่ยนแม่ไปได้ครับเจ้าเบียร์ที่ผู้รักษาประตูครับเปิดเบิ้ลมาเลยครับแล้ว ประตูครับแม่เราไม่ได้สบาย แม่ลูกนี้นี่วิธีตรงกรอบด้วยนะครับเนี่ยเอาวางยาวมาลูกนี้พักแล้วก็ติดตาด้าของเจ้าเติ้งแล้วตอนนี้ครับไหนคืนบอลไว้ครับไปที่ตาด้าของอาจารย์โยอาจารย์โยมาแล้วอาจารย์โยอาจารย์โยยิงเลยครับ ออกหลังไปครับบอลมาแล้วครับ เปิดมาตัวนี้แม่พยายามจะสกัดครับอ่ะ แล้วครับลูกนี้ตัดกลับมาก็ยังเป็นบอลกันตานีรุปเตครับยกมาโคริสแล้วยังไงแล้วไม่ได้โอ้โหกัตดาของนีรุปเตครับโคไปทีก็ไปกับประตู แล้วตัวนี้ ใหญ่ซ้ายครับสวยครับแล้วแต่และยากแบบนี้ก็ไม่เหลือหรือเปล่าครับวันนี้มา เตะมุมแล้วครับวันนี้ครับยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับท่านผู้ชมเปิดมายิงเลยครับวันนี้แล้วชนเสาแล้วซ้ำแล้วไม่ได้โอ้โห ติดบล็อกครับโอ้เกือบไปแล้ว ไหลมาไม่ผ่านดาวแล้วครับโดนดับไปได้แล้วหลุดมาเลยครับรีโตนกระแทกแล้วหนูดูเพื่อนด้วยดูกันต่อครับด้านของทีมวังใหญ่ครับ คิกอินมาใหม่ครับตัวนี้ออกมาที่ตัวแรกของเซนเตอร์แบ็กครับได้ขึ้นเกมขึ้นมาครับล็อกมาตัวนี้เล่นยากแล้วครับหนีลูกเตะหลุดมาแล้วครับซ้ายครับจับได้แต่วันนี้ครับแล้วก็ใส่ขวาติดชนเสามา วังใหญ่ได้คิกอินมาใหม่ครับ แม่แล้วไหลเข้าในมาจะโอ้โหดูดีครับเพื่อนไม่เปรียบนะครับตัวนี้ครับไหลออกมาตรงกลางจับได้ตัวนี้ครับมาที่ไม้ประกิตไม้ประกิตโดนจิ้มออกข้างไปครับ เล่นแล้วครับบังไว้ครับออกมาตัวนี้โยกมาซ้ายเลิกมาแล้วก็ลูกนี้ โดนสกัดไปก่อนมา เกือบไปแล้วครับอ่ะดูบอลมาแล้วครับ อ่ะบอลมาแล้วนี่ครับมาแล้วครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับณตอนนี้ครับเวลาเวลาเดินทางไปเร็วมากๆครับท่านผู้ชมขันท่านมาถ่ายรูปที่โปรแกรมการแข่งขันของผมได้เลยนะครับโปรแกรมอยู่ที่ผมแล้วนะครับ อืมแฮนด์บอลครับแหมเป็นฟาวล์ที่หนึ่งครับ ใครที่สงสัยโปรแกรมการแข่งขันท่านมาดูที่ผมได้เลย และท่านถ่ายรูปไปได้เลยครับผมอนุญาต ยิงเลยครับนู่นแล้วครับไปตรงไหนครับเนี่ยนู่นแล้วครับรถกระบะครับแม่ อ่ะดูต่อครับตักกันมาแล้วก็ใส่ซ้ายอ่าก็เดี๋ยวออกข้าไปครับทีมครับขอให้นักเตะนะครับทั้งสองทีมแต่งตัวเลยครับออฟรถเกี่ยวกับสิบเอ็ดไฮโลครับคู่แรกแล้วตัวนี้ตักกันมาแล้วยังไงดีเลยครับวันนี้อืมลูกนี้บอล ออกหลังไปครับ แล้วตัวนี้คือบอลไว้ครับแล้วโดนสกัดตรงนี้เอาบอลมาแล้วครับ อ่ะดูกันต่อครับแล้วบางไว้ครับแล้วตัดเข้าในมาครับตัวนี้คือบอลไว้ครับออกไปขวาโดนสกัดตรงนี้ออกหลังไปครับ เลื่อนไปออกมาทางขวาครับวันนี้คือบอลไว้ครับมาที่อาจารย์โยอาจารย์โยออกมาทางฝั่งซ้ายครับไหลเข้าในมาลูกนี้ยังไงครับแล้วก็อ่ะเล่นเล่นต่อบอลทางของพี่นินุมาเตะออกมาไม่ผ่านครับเตะขึ้นหน้ามาก่อนไม่มีอะไรครับแล้วก็บอลออกไปครับ เอาละครับเล่นนะครับแล้วตัวนี้แหมออกข้างครับ ถึงหลังมาก่อนครับแล้วตัวนี้คือบอลไว้ครับ ไว้แล้วแต่ขึ้นหลังมาก่อนครับเบิ้ลมาตัวนี้แล้วก็อืมยังโหม่งไม่ได้เติร์ดขึ้นหน้ามาเอ้าจับได้ตรงนี้เราไปก่อนแตะมาคลองไว้สวยแล้วหลุดมายิงเลยครับปูยังติดขาแถวสองเก็บได้แตะมาตรงนี้ออกข้างครับใจไฟนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเมย์อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอขอบคุณรถครับที่ความให้ความร่วมมือครับขยับมาจอดข้างในครับเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับขอขอบคุณอย่างสูงครับที่ความร่วมมือครับ
ครับ อ่าแล้วตัวนี้คือไว้ครับแต่ออกมาตรงกลางสวยยกมาเดี๋ยวนี้ยิงเลยครับลงปากไม่ได้แล้วยังไงซับเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจะได้วังใหญ่เอาแล้วครับโอ้โหแต่วังใหญ่ครับ เอาแล้วครับตอนนี้จะได้ขอทีมนีโนมาเตะยังพอมีเวลาครับตอนนี้มันเป็นขั้นตอนของตาเติ้งมาที่ไม้ออกไปทางขวาสวยไหลเข้าในทำชิงได้หรือเปล่าอืมดูดิมาที่เบียร์มาที่ตาเติ้งยิงลูกนี้บอลออกหลังไปครับ ขึ้นมาครับ อ่ะเล่นแล้วครับแหมมัวแต่ดูรถแล้วบอลจะได้ของเบียร์ออกมาซ้ายที่ไม้ออกมาขวาแล้วจับได้ไหลออกมาเบียร์ยิงลูกนี้มาที่ไม้ยิงไม่ได้โอ้โห มา แล้วก็มาเริ่มใหม่ครับ เสาประตูครับเล่นแล้วครับออกมาตรงกลางครับพักไว้ครับตัวดีครับบอลที่จะได้ของไม้ไม้ซ้าย ฟาวครับเป็นฟาวที่สองครับอืมขอโทษเพื่อนด้วยครับ อ่าโอเคครับ อ่าเด็กเด็กเด็กอยู่ได้เลยนะครับเด็กอยู่ได้เลย ไม่เอานะครับโอเค ฟรีคิกกันไปดีครับเดินเต้นของไม้ ไม้ลูกนี้อืมก็ติดบล็อกแล้วครับคิกอินมาใหม่ครับโอเคครับมาดูกันต่อครับแล้วก็ยิงเลยครับวันนี้นะก็ออกหลังไปครับ เป็นลูกคิกอินมาใหม่อีกครั้งครับนี่ลูกมาเตะครับ เปิดมาดูนี้แม่แล้วก็เอ้าหลุดมาจังหวะนี้ยังไงเตะถึงอัดเลยครับวันนี้เอ้าแม่ดูนี้โอ้เกือบเป็นอัตราของทีมวังใหญ่ขอเวลานอกครับ แล้วก็มาเลยกันต่อครับออกมาทาง ด้านขวาครับ ลูกนี้ แล้วถึงไว้ครับบอลทางด้านของทีมหนีนุ่มมาเตะครับเราจะได้ขึ้นเกมขึ้นมาครับออกไปทางฝั่งซ้ายแล้วล็อกมาตัวนี้อืมยังไงเอ้าบ้านบอลทางด้านของบอลใหญ่หลุดมาแล้วครับแล้วจีลูกนี้ชนเสาเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับยิงคมกริบเลยครับวันนี้ครับโอ้ แม่เอาแล้วครับไม่แน่นะครับทางด้านของวังใหญ่ครับโอ้โหเรียกว่าใช้โอกาสเกมสวนกลับวันนี้ครับ ยิงลูกนี้เรียกว่าคมกริบครับชนเสาเข้าไปเลย สองศูนย์ครับเอาแล้วครับมา เดี๋ยวรอให้พร้อมกันนะอ่ะ สองศูนย์ครับตัวนี้บอลทางด้านของ ทีมวังใหญ่ครับมาเอาดีลูกเตะครับเก็บได้ครับบังไว้ก่อนครับออกข้างไปครับ อ่าเล่นเลยนะครับออกมาทางตรงเซนเตอร์แบ็กครับออกมาทางขวาครับได้ขึ้นเกมขึ้นมาครับ แล้วตัวนี้ออกมาตรงกลางแล้วยังไงครับยังติดกับต้นอัพนี้ยิงเลยครับดีประตูรับไม่ได้ อ่ะโอเคครับเวลาเดินต่อและจังหวะนี้ ขึ้นเกมขึ้นมาครับทางฝั่งซ้ายครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงต่อครับออกมาตรงกลางครับ แล้วจังหวะนี้จะบนไว้เปิดออกมาตรงกลางครับมาที่ทางด้านของตาเติ้งตาเติ้งอ่าเดินออกข้างไปครับ ประชาสัมพันธ์นะครับทีมที่แพ้ในรอบ สิบสี่ ทีมสุดท้ายนะครับส่งตัวแทนทีมละหนึ่งคนครับมาจับฉลากนะครับขอย้ำนะครับหนึ่งคนพอนะครับลดความแออัดนะครับมีบุมุเลตครับอูช่างแอมครับอ่างเปาครับ เอช เจ พี ศิลปน้อยศิลปมนตรีครับแล้วก็เดี๋ยวรออีกหนึ่งทีมออกไปทางขวาหลุดมาแล้วครับบอลที่วังใหญ่ครับบังไว้ก่อนแล้วตอนนี้แล้วยังไงหลุดมาแล้วครับแตะออกมาถึงไว้ก่อนยังไม่รีบไม่รีบก่อนโดนเข้าไปกินแล้วครับตาเติ้งออกตรงกลางครับจับได้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ล็อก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 ไหลออกที่ทางด้านของไม้ไม้มาขวาเอาได้หรือเปล่าครับหักมาตอนนี้ก็อืมติดตาของ นี่กิกอินมาใหม่ครับบอลของทางด้านนี้ลูกเตะครับ แล้วตอนนี้ออกมาทางขวาครับได้ขึ้นบอลขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้แตกกลับไปก็บอลของนีนุปเตะครับออกตรงกลางสวยครับล็อกมาแล้วเอ้ายิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเอาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อสองเดี๋ยวดูว่าจะทันหรือไม่กับเวลาเวลาที่เหลือ เวลาเวลาที่เหลือจะทันหรือไม่ครับทางด้านนีนุปเตะครับหนึ่งประตูต่อสองไข่แตกสำเร็จแล้ว ดูว่าเวลาที่ที่เหลือจะทันหรือไม่ แล้วก็ไม่ทันครับเป็น action สุดท้ายพอดีครับ